MB13 WIN Nattamet Wilaisomsakul อายุ 25 ปี น้ำหนัก 59 กิโลกรัม ส่วนสูง 174 เซนติเมตร ปัจจุบันประกอบอาชีพครูสอนขี่ม้า และศึกษาระดับปริญญาตรี คณะดิจิทัลมีเดีย ศิลปศาสตร์และภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
วิน ผู้สอนขี่ม้าจากจังหวัดจันทบุรี วินถูกสอนให้เข้มแข็งและมีจิตอาสาตั้งแต่เด็ก เขาสอนขี่ม้าให้กับเด็กออทิสติก จากความเชื่อของพ่อในเรื่องอาชาบำบัด มันทำให้เขารู้ว่าคนทุกคนบนโลกสามารถเปลี่ยนแปลงและพัฒนาได้ เพียงแค่ใช้ความรักและความเข้าใจ
Win, a horse riding instructor from Chantaburi, was thought to be a strong and artistic from a young age. He teaches horse riding to autistic children. Inspired by his father belief that in the clinic therapy. This experience has shown him that everyone in the world can change and develop with love and understanding.
สวัสดีครับ MB13 วินณัฐเมธวิไลสมสกุลครับ
วันนี้ความรู้สึกอะไร
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นมากที่ได้มาประกวดมันเป็นครั้งแรกครับ First time เลยก็ตื่นเต้นมากๆครับ
แล้วทำไมอยากสมัคร Mr. บุรีรัมย์
อยากลองอะไรแปลกใหม่ครับ ไม่เคยประกวดด้วยก็เลยอยาก unlock your power ตัวเองว่าแบบไม่เคยลองก็ลองดูลองทำดูลองทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยลอง ลองเป็นในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเป็นครับ
แล้วอยากเป็นอะไรอ่ะ
ก็หวังไว้ว่าอยากจะติด1ใน3ครับ top 3 ก็ดีแล้วก็ดีใจแล้วครับ
Okay, invite everyone to follow your social media.
IG windiesel199x Facebook windiesel ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ